สวัสดีครับเพื่อนๆ อ่า คลิปนี้ผมมาตอบคำถามเพื่อนๆนะครับ ว่าทำไมผมปลูกทุเรียนชิดจังเลย ปลูกถี่เหลือเกิน อ่า วันนี้ผมมาให้คำตอบเพื่อนๆนะครับ ครับ อย่าง อย่างต้นนี้นะครับ ต้นนี้ แล้วก็นะครับ ตรงนี้จะเป็นแถวครับ ไม่สบายหลายวัน อ่า ต้นเครือขึ้นมาพันแล้วครับ เดี๋ยวทำความสะอาดครับ ครับ สาเหตุที่ผมปลูกทุเรียนชิดแบบนี้นะครับ เพราะว่าที่สวนผม อ่า บางจุดเขาคือครึ่งนึงอ่ะเป็นดินทราย อีกครึ่งนึงอ่ะเป็นดินที่แข็งแล้วก็แน่นมากครับ แล้วผมก็ทำการเตรียมดินไม่ดีพอสมควร ทำให้ทุเรียนบางจุดบางต้นเขาเจริญเติบโตได้ช้านะครับ ผมก็เลยนำต้นพันธุ์ต้นกล้านะครับ อ่า มาปลูกไว้ก่อน เพื่อว่าก็มีหลายสาเหตุด้วยนะครับ ก็คือหนึ่งเรา อ่า ปลูกไว้เพื่อเป็นต้นพันธุ์ครับ เราเห็นว่าต้นไหนที่เขาโตช้าเงี้ย เรา เราจะเอาออกเพื่อเปลี่ยนต้นใหม่ เราก็จะได้เอาต้นนั้นออก แล้วก็ปรับปรุงดินใหม่ให้ดีขึ้น อ่า ใส่อินทรีย์วัตถุ ใส่แกลบ ใส่ขี้ไก่ ขี้หมู เตรียมดิน ใส่ใบไม้ เตรียมดินไว้สักพักนึง แล้วเราก็มาล้อมต้นพันธุ์ที่เราปลูกทิ้งไว้เนี่ยครับ เราก็นำไปปลูกในจุดที่เขาโตช้า วิธีนี้ก็จะทำให้ อ่า ต้นทุเรียนของเรา คือไม่ใช่เริ่มนับหนึ่ง คือ คือเป็นเบี้ยเล็ก สูง เจ็ดสิบแปดสิบ เซนหรืออะไรอย่างนี้นะครับ เราก็จะได้ต้น ต้นที่ใหญ่ไปปลูกเลย อย่างต้นนี้นะครับ ผมก็หมายตาไว้แล้วครับว่าไปลงจุดไหน เพราะว่าบางจุดก็ปลูกขึ้นยากจริงๆครับ ดินที่สวนผมแข็งมากครับ หวังว่า อ่า เพื่อนๆที่สอบถามมาว่าทำไมผมปลูกทุเรียนชิด ชิดจังเลยอะไรเงี้ย คงได้คำตอบแล้วนะครับ อ่า ส่วนคลิปนี้ ถ้าเกิดว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆก็นำไปใช้กับสวนได้ก็ ก็ยินดีเป็นอย่างมากนะครับ ขอให้ทุกคน อ่า มีความสุขกับการทำงานนะครับ สวัสดีครับ